สวัสดีงามงามยามแมลงครับ เอฟ ซี ปี่น้อยครับ ป้านะหวยซื้อใบซื้อบัตรกับบัตรถูกนะครับเนาะเป็นลูกผู้ชายขายเห็ดเหมือนเดิมครับขายเห็ดขาย กินลาบแกงอ่อมเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ไก่ตัวตะวานะครับนี่ปี่น้อยกินต้มตรงโค้งไปหนึ่ง ซีกนะครับเนาะทางเหลือนี่ ตินขาอุ้ยใหญ่ๆนะครับ ยำใส่พริกลาบครับนี่ครับพริกลาบปี่น้อยกับใจสั่งนะครับเด้อเดี๋ยวปี่น้อยจะเมียบ้านไปช่อเห็ดหอบ เดี๋ยวอาจจะขาดตลาดนะครับเนาะมาปี่น้อยยำมือพอครับ ปี่น้อยตั้งน้ำต้มโบ๊ะโบ๊ะไว้เนี่ยครับนี่ ให้มันฮ้อนๆน้ำกำนะครับเนาะ นะครับเอาไปฉีกเรียบร้อยไก่ตัวตะวานนั่นแหละครับนะครับวันนี้มีอย่างกิน หวยกับปลาทูกนะครับเนาะ วิทไปกับวิทมาวิทไปกับวิทมาไม่ได้ถึงคิวฮอกกับบอก วันนี้ ยำไก่ครับยำไก่เมือง อ่าเดือดห้อนตัวเองกับปอแล้วครับไก่มันเปื่อยแล้วนะครับเนาะปรุงรสกับใส่ชูรสไปเห็นน้อยใส่รสดีไปเห็นน้อย ปิดแก๊สได้เลย พริกลาบปี่น้อยก้อยใส่นะครับเด้อพริกลาบปี่น้อยเผ็ดนะครับ หนึ่งถุงสองร้อยห้าสิบกรัมนี่ลาบจิ้นหมูจิ้นงัวจิ้นควายซ่าจิ้นได้เป็นสี่โลห้าโลนะครับเนาะใส่ยำไก่อย่างปี่น้อยนี่ย่างคือพอนี่ครับ น้ำปูน้ำปลามันจืดมันจางก็ใส่เข้าไป ขาดไปได้กับผักไผ่หอมดวนผักป้อมไม่หอมนี่นะครับ นะโอ้ มาทุกหวยก็กินได้นะครับเนาะดีนะมีไก่เหลือตะวานะครับเนาะ อ๋อร้านปี่น้อยมีกู้เฮ็ดนะครับเฮ็ดทอบออนแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สะดวกมาวันเสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้นะครับเนาะเห็ดละโงกเห็ดไข่เหลืองไข่ลานมีหมดครับเห็ดห้ากับเจ็ดสิบกว่าโลนะครับเนาะ มีทุกเห็ดครับ อึ่งไข่กับตัวไอ้ก้นมาครับวันพุธกับแผวแล้วเนาะครับเนาะอยากได้อย่างมาเอาครับ ป้าปี่น้อยตักใส่ถ้วยใส่จานเถอะพอครับ ปี่น้อยตักใส่ถ้วยใส่จานเถอะพอครับ อ๋อยังเก็บตับไว้อยู่นะครับยังเก็บตับปลาไว้อยู่นะครับเนี่ยครับ โอ้เหมาะขนาด อ๋อเมืองก่อนนี่ผมเมียมแล้วครับยำไก่เมืองนี่มันถึงเหมาะนะครับดู โอ้พริกลาบปี่น้อยหอมนะครับพริกนอกลาบปี่น้อยลำครับลองไปซื้อไปจิ้มพอนะครับเด้อ นะวันจันทร์ปี่น้อย จันทร์ที่ถึงวันพุธวันฮือนี่หยุดหนึ่งวันนะครับหนึ่งเดือนหยุดแค่วันเดียวนะครับเนาะ ทุกวันจันทร์อาทิตย์ที่สามของเดือนครับ ปี่น้อยไปขนวัตถุดิบที่บ้านแหมมะไปไปแอวเตยปี่น้อยไปเด้อครับเด้อ ไปเตยครับแจ้งความประสงค์มา อ่ะเลี้ยงมันเห็นน้อยแก้ซ้ำใจหวยวัตถุ มันมันมัน สุดยอดครับ แล้วปากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ